สวัสดีครับ ร้าน K-MAN Service ครับ ผมช่างเปาครับ วันนี้เราจะมารีวิวงานเปลี่ยนชุดลูกปืนประตูบานเลื่อนประตูสไลด์ไฟฟ้าของ HONDA FREEd ครับอ่าลูกค้าเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ ครับ อ่า เปลี่ยนชุดลูกปืนประตูสไลด์ไฟฟ้าครับผม อ่าตอนแรกของลูกค้าประตูมันเปิด เปิดได้ครึ่งหนึ่งปิดได้ครึ่งเดียวนะครับผมอ่า เพราะชุดบูชลูกปืนแตกครับ ประตูเลยไม่เลื่อนครับ เดี๋ยวผม กดสวิตช์ให้ดูครับผม อ่า ใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อ่า ใช้งานเปิดครับผม ระบบไม่รวนครับ ครับ เรียบร้อยครับผม ครับผมลูกค้าท่านไหนครับ ใช้ HONDA FREEd อยู่ครับ อ่ารถของท่านมีปัญหาครับ อยากเข้ามา service กับทางร้านเราก็ได้ครับ หรือว่าโทรโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง เก้า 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 แปด ร้านเราอยู่ที่พระยาสุเรนครับ ใครที่สนใจเข้ามาได้ครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ